สวัสดีครับศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M เรามาชม การจาริกธุดงค์ ของหลวงตาบุญชื่น ในการจาริกธุดงค์กลับ จังหวัดนครพนมนะครับ จาก จังหวัดเชียงรายนะครับดูหลวงตาท่านยิ้มครับ แม้อากาศร้อนเพียงใดนะครับดูครับ พระผู้มีเมตตาโดยแท้ครับ ประชาชนมาเฝ้ารอกันแดดร้อนเปรี้ยงมากทีมงานก็เดินกันแบบว่าร้อนใส่ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้ง ผ้าคลุม แต่หลวงตา เมื่อวานนี้ปลงผมใหม่ๆเลยนะครับดูครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำนะครับเดือนห้านะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า เมื่อวานนี้เป็นวันโกนหลวงตาท่านก็โกนศีรษะหรือว่า เรียกตาม ภาษาพระก็คือปลงผมนะครับ ประชาชนก็ ไม่ย่อท้อครับแม้จะร้อนเพียงใดดูครับเปลว เปลวความร้อนครับ พลังศรัทธาของพี่น้องชาวเหนือนะครับในทุกจังหวัดที่ หลวงตาท่านเดินผ่านนะครับ และจังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วม กับ เส้นทางที่หลวงตาท่านไม่ได้เดินนะครับก็ มาขับรถมาดักในเส้นทางที่หลวงตาเดินนะครับ ทั้งจังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียง ชาวเหนือตื่นตัวกันมากเลยครับ ในเรื่องพุทธศาสนากับ ความเลื่อมใสของหลวงตาบุญชื่นดูครับ วันนี้หลวงตาท่านเดิน หลังจากเมื่อวานนี้ จำวัดอยู่ในอำเภอเมือง อยู่ในอำเภอเมืองสามคืนนะ แล้วก็ วันนี้ก็ได้เดินมาข้ามมาที่อำเภอแม่ลาวนะครับเมื่อช่วง ก่อนเที่ยงนะครับ และวันนี้ก็ จะจำวัดอยู่ในอำเภอแม่ลาว ก็พรุ่งนี้ก็ชมนะครับว่าหลวงตาท่านจะเดินไปในเส้นทางใดนะครับ ใน อำเภอแม่ลาวนี้ มีทั้งหมดห้าตำบลนะครับในอำเภอแม่ลาว ตอนนี้หลวงตาท่านเดิน วันนี้เดินเข้ามาสามอำเภอแล้วครับ อำเภอบัวสลี อำเภอป่า ก่อดำป่าก่อคำนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในตำบล ดงมะดะนะครับ ส่วน ตำบลโป่งแพร่กับตำบล จอมหมอกแก้วไม่ทราบว่าหลวงตาท่านจะเดินหรือเปล่าก็ต้องชมนะครับ ในห้าตำบล ในตำบล ดงมะดะนี้ก็เป็น ตำบลใหญ่นะ สิบห้ามีสิบห้าหมู่บ้านนะครับ แล้วก็อีกสี่หมู่บ้านก็ไปอยู่ในเขตเทศบาล ของอำเภออำเภอแม่ลาว ดูเพียงพลังพี่น้องประชาชนชาวเหนือในจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่ลาวนะครับและใกล้เคียงดูครับ แม้แดดจะร้อนเพียงใด ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ข้ามแม่น้ำแม่ลาวนะครับ แต่หลวงตาท่าน คืนนี้นะครับ จำวัดนะครับจำวัดที่วัดล่องห้านะครับล่องห้าแม่ลาวนะครับ ในหมู่ที่สี่ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาวนะครับ จังหวัดเชียงราย ซึ่ง เส้น ที่หลวงตาท่านเดินกลับ จาริกธุดงค์กลับไปในจังหวัดนครพนมเนี่ย ใช้เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือถนนพหลโยธินนะครับ จาก จังหวัดเชียงรายมุ่งหน้า ไปตามเส้นทาง ถนนหมายเลขหนึ่ง ก็ ท่านที่อยู่ข้างหน้าก็ คำนวณดู คำนวณดูครับ หลวงตาท่านเดินเส้นหลักนะครับแต่ว่าอาจจะ แวะไป ออกเส้นทางใดบ้างก็ต้องชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการ เป็นเพียงการคาดการณ์นะครับ ตอนนี้ ลูกศิษย์หลวงตาได้นิมนต์นะครับนิมนต์ให้หลวงตา เปลี่ยนเส้นทางเข้ามาทางนี้นะครับ ดูครับประชาชนก็ ที่รอ บนเส้นทางบนทั้งบนครับย้ายกัน ย้ายกันเลยครับดูครับ เพราะว่าการคาดการณ์เนี่ยคาดการณ์กันไม่ถูกนะครับผมจะบอกล่วงหน้าว่าไปเส้นใดเส้นใดก็ไม่ ไม่กล้าบอก ก็ต้องบอกเป็นหลักๆไป ก็ต้องชมกันวันต่อวันดูครับเปลี่ยนเส้นทางกันเลยครับ เปลี่ยนย้ายกัน เส้นทางที่จะไปจำวัดนะครับ คืนนี้นะครับ วัดล่องห้า ก็ประชาชนก็ย้ายแล้วก็ ปูผ้ากัน สดๆกันเลยครับ เส้นตรงไปนู่น เส้นทางบนนั้นจะไปข้ามแม่น้ำลาวนะแม่น้ำแม่ลาว ดูประชาชนก็ ดูครับ เราเห็นแล้ว ทึ่งจริงๆเลยครับดูครับ ไม่ย่อท้อครับแม้จะร้อนเพียงใด เอาผ้าคลุมศีรษะใส่บวกหมวกบ้างกางร่มบ้างดูเลยครับดูครับ ด้วยพลังศรัทธาของพี่น้องชาวเหนือ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายดูครับ เราเห็นเห็นกันเลยนะครับดูครับนี่แดดร้อนๆนะครับเมื่อช่วง ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมาก เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับเพราะว่า หลวงตาท่านเป็นพระ ผู้ปฏิบัติดี ท่านอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับในพฤษภานี้ก็จะเจ็ดสิบสามแล้วครับ ท่านแข็งแรงมาก ท่านเดินด้วยความเมตตานะครับ ท่านจะยิ้ม ยิ้มตลอด ไม่ท่านไม่ ใช้อารมณ์นะครับไม่มีอารมณ์มาทำให้ท่านวอกแวกนะครับท่านจิต มีจิตใจที่เมตตาแน่วแน่ ดูครับท่านเดินตีนเปล่านะครับ ก็จะมีประชาชนนำ ดอกไม้นำผ้ามาปูนำดอกไม้มาโรยอันนี้เป็น เป็นเรื่องของ ความศรัทธาของประชาชนนะครับ หลวงตาท่านไม่ได้ประสงค์แบบนี้นะครับ หลวงตาท่านก็จะจาริกธุดงค์ไป ตามแนวทางของท่านนะครับ ส่วนพลังศรัทธาประชาชนจะนำผ้ามาปูหรือดอกไม้มาโรยอันนี้ก็เป็น แล้วแต่จิต กุศลของแต่ละคนนะครับ ก็กดติดตามกันไว้นะครับช่องSom A ทู M เราจะนำภาพข่าว มาแจ้งให้ทราบนะครับว่าหลวงตาท่านจะเดินไปถึงไหน จำวัดที่ไหนนะครับ ในแต่ละวันนะครับ จนฝ่าจะ ถึงนครจังหวัดนครพนมนะครับ คงใช้เวลาเดินอีกเป็นเดือน แล้วจากหลังจากนี้ไปก็จะเข้าเดือน เมษาก็หน้าร้อน หลวงตาท่านก็ ทาง ลูกศิษย์ก็ต้องคอยเซฟหลวงตาด้วยครับคอยดูแลหลวงตาเพราะท่านอายุมากแล้วนะครับ อายุเจ็ดสิบสองเนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดานี้ก็ แบบนี้ไม่ได้ท่านตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งฝ่าอย่างเงี้ย ทำ กิจธุระส่วนตัวของท่านแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาสนทนาธรรมกับญาติโยมที่มา รอใส่บาตรตอนเช้าๆ หลังจากนั้นก็บิณฑบาตก่อนหกโมง ทำบุญฉันเช้าเสร็จก็ออกจาริกธุดงค์ประมาณเจ็ดโมงฝ่า ก็เป็นแบบนี้ทุกๆวัน ตอนเย็นก็หลังจากเข้า จำวัดแล้ว ได้วัดเข้าจำวัดแล้วนะครับก็ช่วงเย็นๆหกโมงไปเนี่ยก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วก็ ร่วมสวดมนต์กับชาวบ้านก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆที่นะครับก็กดติดตามกันไว้นะครับ เราจะนำข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับช่องSom A 2 M นะครับวันนี้วัดร่องห้านะครับแม่แม่ลาวนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ